สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องหญิงครับ พบกับบ่าวโทนครับ ในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ น้องทองขาวครับกำลังกินน้ำ กินน้ำแบบหลายครับ <laughs> กินน้ำอยู่นี่มันเป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว เลี้ยวครับ <coughs> กะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ พี่น้องจะมามอบมาลัยนะครับ พอดีบ่แม่นมาลัยวันเกิดนะครับ ไม่ใช่มาลัยที่วันเกิดนะครับ ตัวนี้เป็นมาลัยส่วนตัวที่แม่เพิ่นอยู่ประเทศเกาหลีนะครับ แม่เพิ่นทำงานอยู่เกาหลีนะครับ เป็นแม่ฮักเกาหลี หรือว่าแม่วิชุดานะครับ เป็นแม่ฮักเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตออกสื่อนะครับ เพราะว่าจะได้ฮู้นะครับว่าเป็นมาลัยของผู้ใด แม่เพิ่นบอกว่าได้ขอภาวนากับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ หรือว่าเว้าง่ายๆคือว่าคาถาอุ๋งอิ๋งนั่นแหละ ขอให้แม่เพิ่นใส่คำว่าให้แม่อยู่รอดปลอดภัยเพิ่นว่า ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเผชิญกับปัญหาอีหยังเนาะครับเนาะ แต่ว่าแม่เพิ่นว่าขอแล้วประสบความสำเร็จนะครับ ก็เลยได้โอนมาลัยมาให้น้องนะครับ จำนวน 2,000 บาท แล้วก็ให้บ่าวโทนมอบให้น้อง แล้วขอเบิ่งคลิปให้น้องอวยพรให้แม่เพิ่นแหน่นะครับ ส่วนมาลัยรวมนะครับ มาลัยรวมมาลัยทิพย์วันเกิดตอนนี้ยอดก็เกือบครึ่งแสนแล้วนะครับ ยอดตอนนี้เกือบครึ่งแสนแล้วนะครับ มาลัยจากแม่ฮักเกาหลีอะ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณแม่ฮักเกาหลีด้วยจ้าที่โอนมาลัยให้
แม่เพิ่น
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆเด้อจ้าเด้อ
แม่ฮักเกาหลี แม่วิชุดา แม่วิชุดาพุ้นนะ ชื่อแม่ฮักเกาหลีให้แม่ ใส่ชื่อแม่ฮักเกาหลีก็ได้พุ้นนะ เพราะว่าเพิ่นโอนมาหลายมื้อแล้วนะครับ แต่ว่าน้องบ่อยู่ กะมอบเป็นมาลัยส่วนตัวนะครับ ตัวนี้เป็นมาลัยส่วนตัวนะครับ ส่วนมาลัยทิพย์วันเกิดรวมตอนนี้กะใกล้ๆ ใกล้ๆครึ่งแสนนะครับ ใกล้ๆแล้วนะครับ บรรยากาศ อุ้ย แดดครับพี่น้อง นี่คือตอน 9 โมงกว่านะครับ แดด 9 โมงคือเหมือนแดดเที่ยงเลยครับ ขอบคุณสำหรับมาลัยนะครับ แม่ฮักเกาหลีนะครับ ที่มอบให้น้องอุ๋งอิ๋ง และกะพ่อพ่อแม่ FC หลายๆท่านนะครับ ที่มอบเป็นมาลัยรวมมาลัยทิพย์วันเกิดนะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะมอบให้น้องในมื้อพุ้นล่ะครับ มื้อใกล้ๆวันเกิดนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องไปรับ ก็จะ มันคืออะไรครับ เสียงอะไรก็ก๊อกแก๊กแก๊ก พี่โด ดาราหน้ากล้อง มาแล้ว นี่คือพี่โด องครักษ์พิทักษ์น้องๆที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คือโดนี่สิแนมในบ่อตลอดเวลานะ ว่ามีผู้บุกรุกหรือบ่นะครับ มีงูมีหยังเข้ามาแหน่บ่แต่ถ้างูเข้ามาอยู่ในน้ำโดสิบ่ลงนะ เพราะว่า <laughs> โดเคยลงไปแล้วเทื่อนึง โดลงไปแล้วบัดนี้งูมันมุดน้ำนะครับ โดเฮ็ดหยังบ่ได้หลังจากนั้นโดเห็นงูอยู่ในสาโดบ่ลงเลย <laughs> แต่ถ้าขึ้นมาถึงฝั่งนี่อย่าให้เห็นโดวะ ขึ้นมาถึงฝั่งนี่เสร็จโดหมด ครับแดดเอ้ยพี่น้อง ฝนก็บ่ตกในน้ำในป่าเขาก็บ่มีน้ำนะครับแล้วก็แดดแห้งๆบัดนี้ข้าวเริ่มแดงแล้วครับ ข้าวมันแดงนะครับสังเกตหม่องใดที่บ่มีน้ำนะครับ เป็นโนนจังซี่เนี่ยข้าวจะเขียวเลยครับ นี่คือน้ำแห้ง น้ำบ่มีข้าวเขียวนะแต่ว่าหม่องข้างๆคันแท่เนี่ยหรือว่าหม่องพู้น คือหม่องนี้มันสิมีน้ำแช่นะครับน้ำแช่หน่อยๆ แล้วบัดนี้พอแต่ถูกแดดมันเกิดความร้อน ทั้งร้อนแดดทั้งร้อนน้ำบัดนี้ลวกข้าวมันเหลือง เนี่ย น้ำมันน้อยนะครับถ้าน้ำหลายๆนี่จะบ่เป็นหยังเลยแต่น้ำน้อยๆแล้วบัดนี้เหมือนกันกับมันลวกนะครับ มันลวกเฮ็ดให้ข้าวมันเหลืองข้าวมันแดงนะครับนี่ประมาณนี้ครับเวลา ฝนบ่ตกใส่นะครับถ้าฝนบ่ตกใส่ก็จังซี่ล่ะพี่น้อง อุตุกรมอุตุบอกว่าจะมีฝนนะครับ แต่ว่า กรมตุตุบอกว่าฝนบ่ตก มันก็บ่ตกครับ สรุปแล้วกรมตุตุนะครับเหม็นตุตุนี่แหละครับน้ำไม่อาบ แม่นครับ <laughs> แต่กรมอุตุเพิ่นก็บอกว่าจะมีพายุเข้านะครับวันที่7วันที่8ที่ผ่านมาแต่ว่า2มื้อผ่านไปนะครับก็มีฝนอยู่ครึ่งมื้อนะครับ แล้วก็ไปตกทางอื่นนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปตกอยู่ทางอื่นนะแถวนี้บ่ค่อยตกนะครับพี่น้อง ไอ้ งาบักขาม เอาลงไว้ในน้ำแป๊บเดียวครับ ใบขูถิ่มหมดเหลือแต่งาหม่องส้นหม่องเซาปลาหรือว่า บ้านเฮาเพิ่นสิเอิ้นเหยาะ นั่นล่ะคือเหยาะเอาะเหยาะนะครับเอาะเหยาะบันเทิงศิลป์ เอาไว้ปลาสนปลาเซานะครับ อุ้ยแดด มื้อนี้รอบบ่ายครับ มีนัดกับปู่ขลังนะครับ วันนี้รอบบ่ายจะเข้าไปที่บ้านจาน ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ จะไปไหว้หลวงปู่หมุนนะครับ แล้วก็จะแวะไปหาปู่ขลังนะครับ เนื่องจากมี FC เพิ่นได้ฝากให้ดูดวงให้นะครับ กับฝากสะเดาะเคราะห์นะครับ ที่ปู่ขลังนะครับ ปู่หายป่วยแล้วนะครับ กลับมาทำพิธีได้แล้วนะครับ ผู้ใดที่ทักเข้ามาหาบ่าวโทน ก็ทักเข้ามาได้ครับ สอบถามได้นะครับ ว่าต้องทำยังไง จะใช้อะไรบ้างประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเป็นธุระจัดการให้นะครับ ผู้ใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนครับพี่น้อง มีทั้งรุ่นที่ทันหลวงปู่นะครับ หลวงปู่สร้างและปลุกเสกเอง ตั้งแต่ปี 42 ปี 43 นะครับ มีนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ที่ทางวัดจัดสร้างนะครับ ปี 62 63 64 65 66 67 มีนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้ครับพี่น้อง ราคาหลักร้อยถึงหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับ มีให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้บูชาเป็นสิริมงคลนะครับ วัดจัดสร้างเองนะครับ หลวงปู่หมุน ฐิตสีโลนะครับ วัดบ้านจาน ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทักมาสอบถามได้ครับ ทางเฟซบ่าวโทนนะครับ เฟซบุ๊กบ่าวโทนครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ตึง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 